ค่ะสวัสดีค่ะ ตั๋นนะคะ ตั๋นหรือว่านางสาว Darika-Pe คล้ายนะคะ ก็คือ สำหรับวันนี้นะคะก็คือว่า จะมา ลำดับแรก เป็นการที่ชวนนักร้อง พี่นักร้อง พี่น้องนักร้อง นะคะก่อนนะคะ คือ ได้รู้มาค่ะจำได้ค่ะที่พี่พอภัทรพลศิลปาอาจารย์นะคะ ได้ present แต่ว่าคือ present ที่ไหนไม่ทราบแต่ก็คือว่ามีการที่ทางอินเทอร์เน็ตก็จะเป็นแอปพลิเคชัน Zoom นะคะ เข้าไป ดูได้ ก็คือหมายถึงว่า ก็ประมาณว่าเขาเปรียบเทียบกับ ระดับที่การลงทุนบริษัทหรือว่าการลงทุนอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรในเป็นในทางของ ในหมวดของ หมวด <laughs> ในหมวดของ self employee และ investor นะคะ และทีนี้ก็คือหมายถึงว่าเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วอะ จำนวนเงินที่เป็นตัวเลขอะค่ะ ก็แบบว่าอะไรที่มันน่าที่จะลงทุนมากกว่ากัน นะคะ แล้วก็คือว่าล่าสุดได้รู้จักพี่พอก็คือว่า จำนวนเงิน 36,000 บาท นะคะ แล้วก็ การ active หรือ action การ อันจะเป็น A เท่ากับ R นั่นก็คือว่าแค่ หาคนชวนคนอีก 5 คนเท่านั้นเอง นะคะ 5 คนเท่านั้นเอง คือ ไปหาอีก 5 คนเท่านั้นเอง คนที่ 6 ไม่ต้องหาค่ะ อะไรอย่างนี้ค่ะ หาแค่ คนที่ 6 ไม่ต้องหานะคะ แล้วก็ เลยนะคะ แล้วก็ อะไร <laughs> ก็อะไรนะ ก็เหมือนมันจะพูดอะไรนะคะ จะเป็นคนอย่างนี้นะคะ จะเป็นคนที่แบบว่า เอ๊ะ พูดลอยๆ หรือว่าอาจจะนึกในใจนะคะว่า เอ๊ะ ว่าจะพูดอะไรออกไป ว่าจะพูดอะไรออกไปแล้วนะ แต่สักพักหนึ่งคิดขึ้นได้ นึกขึ้นได้นะคะ อันนี้ยังนึกไม่ออก นึกไม่ออกก็จะขอมาเปรียบเทียบตั๋นเองนะคะ ก็หมายถึงว่า ถ้าใครได้มาชมคลิปของตั๋นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตั๋นชวนนักร้องไป แทบที่จะแบบ แล้วก็หลายค่าย <laughs> แทบที่จะแบบว่า ก็คือ มองดูแล้วเยอะอะค่ะ หลายคนนับเป็นคนก็คือหลายคนแล้วอะค่ะ ก็คือหมายถึงว่าถ้า ในทีมพี่พอหรือสายพี่พอมาตั้งแต่รู้จักมาตั้งแต่คุณรัศาพี่รัศาคำแบนเลยนะคะ ทำสำเร็จนะคะ ก็หมายถึงว่า ก็คือจะมีคน ถ้าเข้ามาเขาจะมีคนเขาจะนึกออกนะคะว่า ตั๋นได้ชวนพี่น้องนักร้องเกินไปแล้ว ครบแล้วนะคะ5คนแล้วก็เกินไปแล้ว เพราะฉะนั้น คนอื่นเขาก็ มาชวนได้นะคะ อะไรอย่างนี้นะคะ คือความคิดเห็นส่วนตัวของแต่คิดว่า ไม่ควรจะไปชวน เกิน5คน เพราะว่า บางที คนเรามันอยู่ที่ความสามารถแล้วไปถึงความสามารถพิเศษด้วยนะคะ ถ้าจะใช้วิธีอย่างนั้นนะคะ คุณมีความสามารถพิเศษ ไหม ในการที่ จะจำได้ทุกคน นะคะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคือว่า แต่คิดว่า ฟังดูแล้วมันง่ายกว่านะคะชวนแค่5คนเท่านั้นพอ นะคะ แล้วก็ วันนี้จะมา ชวนพี่นักร้อง แล้วก็ร้องเพลง อยากร้องเพลงเหมือนเดิมนะคะ คนเรานะคะ คนเราถ้าเป็นคนสวยระดับดารานะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแต่งไม่จำเป็นจะต้องอะไรมากมายก็สวยแล้วนะคะ ตื่นมาก็สวยตื่นนอนแล้วก็สวยแล้วนะคะ แต่ถ้าคนบางคนยังจะต้องแต่งยังจะต้องเติมยังจะต้อง ลด ความอ้วนยังจะต้องอะไรคือคิดว่าก็ไม่ใช่เป็นคนสวยแล้วล่ะค่ะ นะคะ แต่ว่าคือ โทษนะคะ เหมือนแต่จะเคยโชว์แล้วนะคะ ว่าเป็นนี่นะคะในกล้องก็น่าก็คือว่าออกเห็นหน้าเห็นภาพชัดนะคะ หนังสือของพี่พอ ภัทรพลศิลปอาจารย์นะคะ สะกดคำว่าโค้ดบ้าง โคตรแบบไหนบ้างอะไรบ้างคือว่าตอนนี้เริ่มโคตรแบบต่อเต่าก่อนรอเรือรอเรือเอามาต่อเต่าอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้แบบ แวบๆเห็นที่ไหนมาก็ไม่รู้ <laughs> แต่ความรู้สึกแต่ว่าคำว่าโคตรน่าจะมาจากน่าจะ ประมาณว่าเหมือนกับว่าสะกดเหมือนเพชรอะค่ะ คือว่าเพชรก็คือสระเอพอพานชอช้างรอเรือ โคตรก็จะเป็นแบบว่าสระโอคอควายต่อเต่ารอเรืออย่างนั้นนะคะ ก็ หนังสือนะคะชื่อ เหมือนแต่จะเคยลงคลิปนะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะก็พูดอีกก็ได้ หนังสือนะคะชื่อว่าเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตร นะคะ แล้วก็มีย่อยอีกว่า6วิธีไปสู่อิสรภาพทางการเงินเพื่อให้คุณเกษียณเร็วและรวย ประมาณนะคะหนังสือเล่มนี้ประมาณ10กว่าปีที่ผ่านมา10กว่าปีที่ผ่านมาแต่ ยังเดี๋ยวจะบอกนะคะตัวเลขที่ เขาเพิ่งเริ่มที่จะ เขาเรียกว่า เริ่มเขียนเมื่อไหร่เริ่มเอาออกสู่ ตลาด เอาออกสู่เขาก็คือหมายถึงว่า น่าจะเป็น C1 Book นะคะวางตาม C1 Book นะคะ แล้วก็ แต่ว่าวันนี้นะคะคือว่า ก็ ข้างในนะคะก็จะดูไว้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าจะ แบ่งเพื่อที่จะ มาพูดให้กับ ไม่รู้ท่านไหนนะคะได้ฟัง บ้างนะคะโดยการที่แบบ ว่าใช้ดินสอค่ะแค่ว่าใช้ดินสอขีด ที่คิดว่าน่าจะ พูดออกไป ให้ได้รับทราบนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นสัก3ช่วงเป็นบทอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบ่งเป็นคลิปลงคลิป คลิปไหนคลิปไหนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็คือว่าก็ จากที่ เห็นสภาพของหนังสือก็รู้แล้วนะคะว่า มันเก่าแล้วก็ยับเยิน แบบนี้ มันหมายถึงอะไรคะมันหมายถึงอะไรหลายอย่างนะคะ หมายถึงว่า มันเนิ่นนานมาแล้ว กับไม่ได้รักษาไว้ดีๆนะคะ ก็คือว่าแต่วันนี้ นะคะก็จะร้องเพลงเดี๋ยวสักครู่นะคะร้องเพลงจะร้องเพลงของพี่ ไม่เป็นไร คือก็คือหมายถึงว่านึกอยากจะร้องเพลงของพี่คนนี้ หรือบางทีก็คือการหมายถึงว่า พอเวลาที่ใครได้มาเห็นอะไรอย่างนี้ค่ะ บางทีเขาอาจจะนึกอะไรออกนะคะ จากทั่วๆไปอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะอยากจะร้องเพลงของพี่โบ กับพี่โบสุนิตา กับพี่ปานธนพรนะคะ เอาเป็นคลิปถัดไปแล้วกันนะคะ คลิปนี้ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ